Buy Limit Sell Limit คืออะไร กลไกการทำงานเป็นอย่างไร Trader หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในคลิปนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับ Buy Limit และ Sell Limit ซึ่งเป็นคำสั่ง pending order หรือคำสั่งรอดำเนินการ ที่เทรดเดอร์ใช้เพื่อวางกลยุทธ์ล่วงหน้า โดยไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟ Buy Limit คือการตั้งคำสั่งซื้อสำหรับการเปิดออเดอร์ซื้อ หรือเปิดออเดอร์ Buy ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าราคาตลาดในปัจจุบัน โดยเทรดเดอร์คาดว่าราคาจะย่อตัวลงก่อน แล้วจึงกลับขึ้นไปในทิศทางขาขึ้น เมื่อราคาลดลงมาถึงจุด Buy Limit ที่ตั้งไว้คำสั่ง Buy Limit จะถูกดำเนินการโดยอัตโนมัติ Sell Limit คือการตั้งคำสั่งขายสำหรับการเปิดออเดอร์ขาย หรือเปิดออเดอร์ sell ในตำแหน่งที่สูงกว่าราคาตลาดในปัจจุบัน โดยเทรดเดอร์คาดว่าราคาจะปรับขึ้นต่ออีกเล็กน้อย ก่อนจะกลับตัวและเริ่มลงในทิศทางขาลง เมื่อราคาวิ่งขึ้นถึงจุด Sell limit ที่ตั้งไว้คำสั่ง Sell limit จะถูกดำเนินการโดยอัตโนมัติ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคำสั่ง Buy limit และ Sell limit สะดวกมากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเข้าใจกลไกแล้ว จะเห็นว่านี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้วางแผนการเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับ Trader หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในคลิปหน้า โปรดติดตามว่าเราจะนำความรู้ ข้อมูล หรือเทคนิคอะไรมาฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Market for You Thailand เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของเรา